วันนี้เปลี่ยนกรองโซล่านะครับ
อยาก อ่ะ
รถ Isuzu นะครับ D-Max นะครับเหยียบบ่ออกนะครับ
เอา
เหยียบบ่ออกต้องเปลี่ยนกรองตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามือหมุนเอาปล่อย
หมุนว่าหมุนหมุนเลย
ปล่อยเลย
มันไหลออกแล้วไหม
มือน้ำมันเต็มแขนเลย
ไว้ลองก็บอกเอาอาจจะถังมาลองไงยังวะ
โอ้ยบ่ออก
บอกถังมาลองมาลองเลย
มันรวมเลยดิ สุดยอดเลย
Isuzu D-Max ตัวแรกนะครับ ตัวแรก ถ้ารถเหยียบบ่ออกนะครับ เปลี่ยนกรองโซล่าเลยครับ เหยียบออกแน่นอน
อันนี้ลุงได้แทบวันนี้ นี่
เออนี่เอา
เอาเด้อ
มันหลุดหลายแล้วมันไหลออกไปแล้วน่ะเออเห็นบ่
จะไปเด้อ
เอา เนี่ยมันออกไปหลายแล้วนี่
ออกบ่
ออกแล้วเนาะ
เด้อเอาใหม่เอาใหม่
เอา
นี่หมุนได้นี่ไปนี่
เออเนี่ยเอา
เอ็งต้องเอ็งต้องหมุนโซ่ตัว
เอาเอา
ไปยัง
เอาเลย
ได้แค่บัด
เนี่ยไปไล่เกลียวเลยนี่ เออ
ลุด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 
บ่ทันหลุด
ลุดป่ะ
ยัง
มันมีลุดแล้ว
อ่ะไหลแล้ว
จับเลย
เออน้ำมันน้ำมันโซล่าสิล่วงที่หัวมึงอ่ะ
เนี่ย
มันลื่นเลยครับมือหมุนบ่ได้นะมันลื่นเลยไหม ลองมือหมุนดิ โอ้แน่นครับครับ ออกแล้วออกแล้ว เออนั่นแหละ โอเค ขอบคุณนะครับที่เขามารับชม